เขาไม่ได้เชิญฉันมาฉันอยากมาเอง ฉันอยากจะมาแบบเท่ๆคือให้ทางนี้เชิญ แต่คุณก็เรียกร้องเอาเอง และฉันจะบอกว่าฉันเนี่ย เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชดำเนิน จบปริญญาตรีที่นี่ไง ในนี้ก็ต้องมี ตอนนี้เรามาต่อปริญญาโทใช่ไหม ใช่เปล่า เรามาเนี่ยฉันไม่อยากจะเรียกม็อบหรืออะไรหรอกฉันอยากจะเรียกคุณว่าผู้เจริญ พวกเราผู้เจริญ ถึงแม้ว่าการมาชุมนุมหรือของผู้เจริญเนี่ย มันจะทำให้มีปัญหาบ้างแต่ผลประโยชน์มันได้เยอะ เพราะเราได้ความรู้ เราไม่ต้องไปเสียค่าหน่วยกิต จะมีที่ไหนอาจารย์ดีๆอย่างอาจารย์เจิมศักดิ์งี้อาจารย์สมัยงี้ ค่าตัวแพงนะไปเป็น ไปสอนนักศึกษาเรานี่ตอนนี้ปริญญาโทแล้วนะ ไม่ไม่ต้องไปเสียค่าหน่วยกิตผลประโยชน์เยอะแยะ แล้วเราเนี่ยนะ เราเนี่ยนะ อยากได้อะไร บอกก็สิ ฉันไม่เรียกลุงพี่สุเทพ เราเนี่ยแกนนำอาจจะมีสองสามร้อยแต่เราเนี่ยเป็นล้านล้านเราบอกก็สิพี่สุเทพฉันอยากไอ้นั่นฉันอยากไอ้นี่เดี๋ยวแกนนำก็จะไปกึงเหมือนกับปั้นลูกหม้อใช่ไหม มันจะได้สวยงาม ถ้าเราพูดไม่ได้ เราเขียนจดหมายมาก็ได้อะ บอกก็สิฉันอยากจะได้รถไฟที่มันออกจากบ้านยันทุกครึ่งชั่วโมงให้มันเป็นสองรางสองรางคู่อ่ะ อ่ะเราบอกเขา จริงไหม เขาจะเข้าในใจเราไม่ได้เราต้องบอกเขา เออพี่สุเทพ ฉันอยากจะให้ ข้าราชการและนักการเมืองที่ใหญ่ๆโตๆเขาเอาที่ดินที่ เขาไปกลสร้างอะ รัฐบาลยึดมา แล้วมาให้พวกเราเนี่ยเอาไปเช่า ช่วยกันปลูกป่า อ่าดีไหม อ่าช่วยกันคิดสิแล้วมาบอกเขาเดี๋ยวเขาทำให้ ฉันก็ ไม่มีอะไรอยากมาเท่ๆเดี๋ยวคุณบอกเวทีนะอยากดูอีกอะ
ขอบคุณมากครับ